และในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากหนึ่งในผู้นำทหารผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมและภาวะผู้นำ ที่ท่านยืนอยู่ณ แนวหน้าของชายแดน ในจุดที่หลายคนไม่รู้จักไม่คุ้นเคย แต่ท่านจดจำตลอดชีวิต ท่านต้องเผชิญทั้งสถานการณ์ทางทหารการเจรจาความสูญเสียและการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีและท่านยังเลือกใช้หัวใจในการนำกำลังพลไปข้างหน้าขอเรียนเชิญพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองขึ้นบนเวทีเพื่อสนทนาพิเศษเรื่องจริงจากชายแดนค่ะ
ก่อนที่ผม <coughs> จะ พูดอะไรกับ พี่ๆน้องๆในวันนี้ อยากจะให้ พวกเราได้ ได้ร้องเพลง น้องๆที่อยู่ข้างบนนี้ ไหนๆก็อยู่แล้ว ต่ออีกสักเพลงก็ยัง ผม เป็นเพลงที่ บางคน ก็ร้องเบา บางคน ก็ไม่ค่อยอยากจะร้อง บางคน ไม่มีที่จะร้องด้วยซ้ำ เพราะไม่มีแผ่นดิน ที่จะให้ร้อง พวกเรา มีแผ่นดิน ร้อง เขินๆอายๆ ทำไมเราไม่ร้องดังๆ ไปอายใคร สักวันหนึ่ง ถ้าเราไม่มีที่ร้อง เพลงนี้เราจะไม่ ไม่ได้ร้องเลยนะ เพลงชาตินี่ จาก ผมอยากจะพาทุกท่านได้ ได้ร้องเพลงชาติร่วมกันก่อนที่เรา จะมาพูดคุยกันต่อ สักสักเพลงหนึ่ง ครับขออนุญาต ท่านใดที่ไม่ปวดเข่าก็ลุกขึ้น ผู้อาวุโสจะเยอะ วงดนตรีเราพร้อมนะครับ วงอะไรนะครับออเคสตรา ครับ ผมจะเป็นต้นเสียง เคารพธงชาติทั้งหมดตรง ประเทศไทยรวม
ร้องก่อน ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยได้ล้วนหมายรักสมัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ไว้ไทยของที สละเรือทุกอย่างไม่ชาติ ประเทศไทยทวีไม่ใช่ชโย
เชิญนั่งครับขอบคุณมากครับ ท่าน นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่าน คณะ กรรมการ สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านศิษย์เก่า เอฟ ซี ผม เอฟ ซี ตัวน้อยด้วยนะลูก แม่ทัพไปไหนมาไหนนี่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอดอยากครับ แค่จอดรถเท่านั้นนะได้ของฟรีมาเยอะเลย สงสารเขา ผมก็ตอบแทนแล้วกันขอกอดเขา เขาเอาฝรั่งมาให้สี่ห้าลูกเอาน้ำพริกมาให้ นี่คือ นี่คือคนไทย แม่ทัพมานี่ ไม่ได้มาทอล์กโชว์นะ คือบางคนบอกจะแบบทอล์กโชว์หรือจะแบบอะไรครับมาแบบจะพูดยังไง ผมผมไม่ใช่คนมาทอล์กโชว์ ไม่รู้พูดพูดน้อยครับ คืออยากจะมาเล่าความในใจให้กับ พี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆท่านที่จะเกษียณปีนี้ยกมือหน่อยครับ ไม่ต้องอายนะครับ ผม เพื่อนๆนะครับ ผมเกษียณจากตำแหน่งแม่ทัพแต่ผมยังไม่เกษียณจากความเป็นคนไทย ผมจะอยู่กับพี่น้องคนไทยจนผมจะสิ้นลมนะ ผมไม่เล่นการเมือง ผมจะอยู่ตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีผลประโยชน์สำหรับตัวเอง คำพูดวันนี้คงจะสื่อไปถึงหลายๆท่านที่จะชักชวนผมนะครับ ก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านว่าชักชวนผมให้ให้ไปเล่นการเมือง ผมต้องขอบคุณ การเมืองผมไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ผมถนัดเพื่อปกป้องแผ่นดิน เพื่อประเทศชาติ ที่มันไม่มีไม่มีประโยชน์ ผลประโยชน์ของตัวเอง ทำเพื่อส่วนรวมครับ ก็ด้วยเหตุนี้มั้งครับที่พี่น้องคนไทยคิดถึงผม ผมไม่ใช่หน้าตาดีอะไรมากมาย เพราะว่าเขาจะให้ไปแสดงหนัง อันนั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะ เขาบอกว่าน่าจะประมูลนางเอกด้วยนะท่านว่างั้นครับเอาเงินไปช่วยเหลือทหารชายแดนนะครับ เป็นเรื่องเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ คงคงไม่ได้ไปแสดงหนังอะไรหรอกนะครับ ขอแสดงในชีวิตจริง วันนี้มาเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกับน้องๆอยากจะถามอะไร ที่สงสัย แต่ก่อนที่จะเปิดคำถามเนี่ย อยากจะขอให้ให้พวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ให้ดูแถบแถบสีธงชาติเรานิดนึง อยู่ด้านซ้ายนี่ครับ รักษาสามสีนี้ ให้ดี บรรพบุรุษ มหากษัตริย์ไทยในอดีต ท่านเอาเลือดเนื้อรักษาไว้ ก็จะได้มาความเป็นชาตินี่ แผ่นดินที่ให้ลูกหลานเราอยู่เนี่ย ต้องต่อสู้มาด้วยความ ยากลำบาก